รถกระบะสี่ประตูที่ฮิตที่สุดตอนนี้นะครับ XLS นะครับ รถกระบะสี่ประตูเป็นรถครอบครัวก็ได้หรือ sport car ก็ได้นะครับ กับราคาพิเศษ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ราคาเต็ม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เราไม่ขายครับ เราขายราคาพิเศษ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พร้อมชุดแต่งแต่เงื่อนไขต้องบอกนะครับว่าเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ใครชอบแคมเปญนี้ดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังครับ รับชมครับ อธิบายให้ฟังครับ รถคันนี้นะครับเราเปลี่ยนตัวสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตทำเป็นสี tricolor ดำด้านตัดด้วยสีตัวรถ ม้าปั๊มเป็นสีแดงคลิปสองข้างด้านซ้ายเป็นสีแดงนะครับอะคริลิกด้านหน้าเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับเน้นคำว่า Ranger นะครับกระจังด้านหน้าทรงเลนดอนนะครับหน้าสัมผัส Front F O R D เป็นสีแดง ตัวกระจังเป็นสีดำเงา ปลายกระจังเป็นไฟสี black light นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้า reflector ใส่ชุดครอบไฟให้นะครับกันชนด้านหน้านะครับเป็นกันชนเหล็กทรงยอดฮิต Outlander นะครับอกด้านล่างนะครับทำเป็นสีแดงให้มันโดดเด่น ให้มันเข้าชุดกันนะครับตัวนี้นะครับโป่งล้อขนาด หก นิ้วงานบ้างงานเฟืองนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าไม่เจาะตัวรถนะครับยึดซิลิโคนอย่างดีแน่นหนานะครับมาที่ไฮไลท์กันบ้างนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเราเลือกใช้ล้อแม็กแบรนด์ดัง Oasis นะครับตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับชื่อลายว่า Atlanta นะครับสีเป็นดำเงานะครับขลิบด้วยสีแดงนะครับสำหรับลายตัวนี้ขนาดล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับแต่ทีเด็ดยังไม่จบแค่นี้นะครับตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับยังมีรับประกันโครงสร้างเนี่ยห้าปีเต็มนะครับแล้วก็รับประกันตัวสีที่สวยๆอย่างเงี้ยสามปีเต็มด้วยนะครับแต่มีเงื่อนไขการรับประกันอยู่หน่อยนึงนะครับต้องไม่เกิดจากอุบัติเหตุหรือการใช้งานที่ผิดประเภทนะครับอันนี้จะอยู่นอกเหนือการรับประกันของตัวงาน Oasis นะครับตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นลายฮิตลายกระแสจริงๆนะครับเราเลือกรัดยางนะครับเป็นยาง Desentic อาร์ ที นะครับลายโหดๆแบบนี้แต่ยังได้ความนุ่มความเงียบอยู่ในตัวลายตัวนี้นะครับขนาดของตัวล้อนะครับแล้วก็ขนาดของตัวโป่งล้อนะครับเราจัดทรงดีดตัวรถขึ้นสองนิ้วใส่ปีกนกของโย่งให้นะครับตัวนี้ก็จัดทรงลงตัวนะครับด้านข้างนะครับใส่สติกเกอร์ลายเสือบนไดข้าง ที ดับเบิลยู ไอ เป็นสีดำด้านขลิบด้วยสีแดงนะครับ ด้านหลังนะครับเราใส่ตัว sport bar ของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับเป็นสี Powder Coat ทนทานนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายเดิมเป็นหลอดไส้เราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แบบ Full System ให้เลยนะครับตัวนี้ก็ใส่ชุดครอบไฟให้ด้วยนะครับกับฝาท้ายนะครับ Front F O R D เราใส่ให้เป็นงานเว้าโลโก้นะครับตัวนี้ก็จะเห็นโลโก้ Ford เด่นๆเลยนะครับแล้วก็อะคริลิกเป็นสีแดงกันชนท้ายเป็นกันชนเหล็กห่วงลากจูงบอลลากเรือทำเป็นสีแดงให้นะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยตกแต่งจัดเต็มสวยลงตัวราคาพิเศษแคมเปญโปรโมชั่นจัดเต็มสี่ประตูรถครอบครัวตกแต่งแบบนี้ราคาดีแบบนี้นะครับใครพลาดก็แย่แล้วนะครับใครที่ชอบนะครับคลิกหน้าโปรไฟล์หาเซลล์เออเลยนะครับยินดีส่งโปรโมชั่นให้ดูนะครับชอบแบบไหนนะครับเป็นไปตามที่เงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มลูกค้าแน่นอนครับแคมเปญโปรโมชั่นดีแบบนี้คลิกหน้าโปรไฟล์หาเซลล์เลยครับสวัสดีครับ